จากทีมฟุตบอลเล็กๆ ในประเทศอังกฤษ เติบโตมาจนถึงแข่งระดับเมือง ระดับภูมิภาค และก็ขึ้นมาแข่งขันระดับภายในประเทศ กับสโมสรที่มีชื่อว่า The Boys United สโมสรที่ผลักดันโดยเด็กดาวรุ่งและเยาวชน กับการปั้นนักเตะโดยอะคาเดมี่ของเขาเอง ใน 2 ปีที่แล้ว The Boys ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการทะลุเข้ามาเล่นภายในลีก 2 จนได้ และใช้เวลา 2 ปี ในการที่จะไต่เต้าขึ้นมาสู่ลีกวันโดยการใช้นักเตะของพวกเขาเอง และตอนนี้ The Boys United พร้อมที่จะลุยในเวทีระดับสูงแล้วสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5%ครับ กับช่วงคริสต์มาสอย่าลืมไปเก็บ candy และนำไปแลก FC Coin ฟรีๆได้เลย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม และแน่นอนครับ ทีมทีมนี้ขับเคลื่อนโดยโค้ชหนุ่มวัยรุ่นที่เข้าใจเด็กๆ และเยาวชนอย่างสตีเฟนโรเจอร์ หรือว่าฉายากัปตันแห่งอังกฤษนั่นเองฮะ โดยซีซั่นล่าสุดนะครับผม The Boys ได้จบอันดับที่ 2 ของลีก 2 ครับ และแน่นอนครับ เป็นการเลื่อนชั้นอัตโนมัติขึ้นมาสู่ลีกวัน ในทีมของ The Boys ประกอบไปด้วยเด็กดาวรุ่งที่เกิดจากทีมของเขาเองครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุ 16 ปีถึง 30 ปี ก็ปะปนอยู่ในทีมชุดนี้ และมีนักเตะ 2 คนที่ได้ถูกดึงเข้ามาในระหว่าง 2 ปีที่เล่นอยู่ในลีก 2 คือทางด้านของโคลังโกวัย 17 ปี และก็โจชัวฟรีนี่กองหลังชาวอังกฤษวัย 19 ปี และนอกจากนั้นยังมีเด็กในอะคาเดมี่ที่รอวันที่จะถูกดันขึ้นมา ขึ้นสู่ชุดใหญ่อีกเยอะแยะมากมาย เป็นการการันตีได้ว่า The Boys United เป็นทีมที่มีศักยภาพในการปลุกปั้นดาวรุ่งได้ดีมากๆ และเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในลีกวันของ The Boys United กันครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Boys United นะครับ กับ League One ครับ ในปีนี้คือการลุยกันแบบสนุกสนานแน่นอนครับ โดยการที่เราจะพานักเตะดาวรุ่งของเราไปเจิดจรัสให้ได้ครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคตนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในช่วงของลีกวันครับ กับการที่ต้องโฟกัสในการที่จะดันดาวรุ่ง และก็ในส่วนของ squad หลักของเราปีนี้ต้องทำให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนฮะอะไรครับผมเดี๋ยวพาทุกคนมารู้จักกับ squad ของเราก่อนแล้วกันนะครับผม squad ของเราตอนนี้มีเพียงแค่ 20 คนนะ หลังจากที่เราเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกวันนะครับก็จะมีนักเตะที่ออกจากทีมเราไปหลายตำแหน่งเหมือนกัน และก็ไปแบบฟรีๆก็ดีครับโดนขายออกก็ดีนะตอนนี้เหลือเพียงแค่ 20 คนนั่นคือวิกฤตของเราเหมือนกันนะนักเตะที่มี OR สูงสุดในทีมเราคือคริสแมคโดนัลด์ครับที่ 71 เรตติ้ง ส่วนต่ำที่สุดในทีมเราคือ ครนมอริสครับอยู่ที่ 51 เรตติ้งนะแน่นอนว่าทีมชุดนี้ผสมผสานไปด้วยเด็กดาวรุ่งไปจนถึงนักเตะระดับอายุ 30 นะ มีคงโกโลครับที่อายุน้อยที่สุดที่ 17 ปี สูงที่สุดตอนนี้คือ 33 ปีคืออเล็กซ์ฮันนะ แต่ว่ามี 30 อยู่เพียงแค่คนเดียวนะ ที่เหลือก็เฉลี่ยลงอยู่ที่ประมาณ 20 ไปปลาย 20 กลางๆ แน่นอนว่าปีนี้เรามีเด็ก academy เนี่ยรอที่จะดันขึ้นมาอยู่ราว 10 คนครับ คนที่น่าสนใจที่สุดก็จะเป็นทางด้านของเอเลียตเบิร์นนะ กองหลังรูปร่างสูงใหญ่วัย 17 ที่มาพร้อมกับ potential ถึง 93 นะ ตัวนี้ครับจะได้ถูกดันขึ้นชุดใหญ่แน่นอนในปีนี้อะไรครับผมเดี๋ยวมาดูแผนการเล่นนะครับผมของ The Boy United ก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ย The Boy United ใช้ระบบ 4141 นะ แผนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแผนที่มีความ standard พอสมควรนะ เน้นรุกและก็รับในเวลาเดียวกันครับ 5 ตัวรับและก็ 5 ตัวรุกครับ แน่นอนว่าตัวรับที่ชัดเจนของทีมชุดนี้คือตั้งแต่วีเวอร์ครับฟีนี่บาเรตฮันและก็มอริสจะเป็นตัวรับที่ยืนปักหลักแทบไม่ค่อยขึ้นเลยครับ แต่ว่าตัวรุก 5 คนตั้งแต่ CM ขึ้นไป คือทางด้านของแมคโดนัลด์โฮเวลนะครับ เบิร์ช โคลังโก และก็คันนิงแฮม จะปักหลักในแดนหน้าและพยายามสร้างเกมรุกครับ ก็ถือว่าจะแยกชั้น layer กันอย่างชัดเจนนะในการใช้เกมรุกและเกมรับสำหรับ 4141 นั่นเองครับ และล่าสุดนะครับผมทางด้านของ The Boys United ครับ ก็ได้ไปปิดดิวแบบ free agent นะครับผมเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งที่ชื่อว่ารีสเบเกอร์วิตติ้งครับดาวรุ่งรายนี้เนี่ยเป็นกองหลังที่สามารถเล่นทั้งแบ็คขวาและแบ็คซ้ายนะถือว่าสารพัดประโยชน์ครับ และก็ถือว่ามี potential นะ เพิ่งอายุ 19 ปีเท่านั้น ก็น่าจะเอามาเข้าเติม squad depth ให้เราได้ครับในฤดูกาลนี้ฮะ และก็ที่ดีที่สุดคือเราไม่เสียค่าตัวแล้ว และก็เรียบร้อยครับปิดดีลครับ free agent มาคนแรกเลยครับในฤดูกาลนี้ ในส่วนของเบเกอร์วิตติ้งครับ ก็สามารถที่จะเล่นแบ็คขวาได้นะ และก็มีสัดส่วนความสูงอยู่ที่ 181 ก็สามารถที่จะยืนหุบมาเล่นเซนเตอร์ตัวกลางได้ และก็อาจจะเป็นแบ็คซ้ายได้ด้วยนะครับ ในเวลาที่แบ็คซ้ายเราไม่มี ตัวนี้เนี่ย status ดีครับ 66 เรตติ้งวัย 17 แล้วก็ potential ดี ตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราจะดันขึ้นมาเลยละกันนะครับเอาละครับผมจริงๆเนี่ยเราอยากจะเสริมทั้งแบ็คขวาและแบ็คซ้ายเลยนะ ถึงแม้แบ็คซ้ายตอนนี้จะขาดอยู่ แต่แบ็คขวาอย่างทางด้านของคาเรนี่เซเบ้ครับทุกคนถือว่าเป็นกองหลังแบ็คขวาที่มี potential ดีนะวัย 19 ปี ผมเห็นไอ้เจ้าหมอเนี่ยผมนึกถึงเลยฮะแม็กซิมเดคลายเปอร์ในซีรีส์ของ Norwich City มีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ว่าอยู่ทางด้านขวาเท่านั้นเอง และก็เป็นเบลเยียมเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยมีเรื่องของความเร็ว ความคล่องและก็ balance ที่ดีนะ ตัวนี้น่าสนใจแต่ว่าทางด้านของคลับบรูชดูเหมือนว่าเขายังไม่อยากจะปล่อยนะ ขอยืมตัวได้ไหมก็ไม่ได้ครับ ก็กลายเป็นว่าตัวนี้อาจจะต้องติดตามฟอร์มไปก่อน แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะซื้อตัวเขาได้นั่นเองฮะแบ็กซ้ายตอนนี้มี 4 คนนะครับที่อยากได้จริงๆนะครับ คือทางด้านของลูอิสฮอลนะจากเชลซีนะตอนนี้ แต่ว่าเชลซีไม่น่าจะยอมปล่อยครับ ขอยืมตัวก็ไม่ได้ ขอซื้อก็ไม่ได้ครับ คนที่ 2 ที่รองลงมาที่อยากได้คืออัมราอุยครับแบ็กซ้ายจากโมร็อกโกครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะ แต่อยู่ทีมระดับนิสเลยครับ ราคาก็อาจจะไม่ต่ำนะ แต่ว่า potential ดี แต่ก็อย่างที่บอกไปอ่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาถูกปล่อยตัวยืมไปนะครับ กลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปเจรจาต่อรองกันได้ ก็อาจจะต้องข้ามไปก่อนนะครับ คนที่ 3 คือทางด้านของเซบาสเตียนบอซ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นแบ็กซ้ายจากลาปิดเวียนนา และก็เป็นนักเตะโรมาเนียวัย 18 ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าคร่าวๆแล้วเนี่ยมีความเร็วมี balance ที่ดีครับ น่าจะเจรจาต่อรองค่าตัวได้ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะจบลงที่เท่าไหร่ครับ อีกหนึ่งรายก็น่าสนใจเหมือนกันคือด้านของจูริโอซอแลครับ ตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายจากอาร์เจนตินาครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่า release clause อยู่ที่ 4 ล้าน ตัวนี้อาจจะราคาสูงหน่อย แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นกองหลังที่มีความเร็ว มี balance ดีเหมือนบอซ่าเลย แต่เพิ่มเติมขึ้นมาคือในเรื่องของ aggression ครับ หรือว่าความดุดัน เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะมีในเรื่องของความดุดันที่มากกว่าบอซ่าพอสมควรนะฮะ แน่นอนครับทางด้านของโบเว่นเนี่ยเราจะปล่อยแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้เงินมาราวๆเกือบหลักล้านนะ เรามีสำรองกองหน้าอยู่ทางด้านของวัสโกไคโลตัวนี้เนี่ยถูกดันมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับทุกคน และก็น่าจะมี potential ที่ดีนะครับ ดูทรงดีเลยแหละ แต่ว่าเราจะเก็บไว้เป็นตัวสำรองก่อนละกัน ตัวนี้ก็จะปล่อยออกครับเป็นกองหน้าเบอร์ 3 ของทีมจัดไปเลยละกัน และก็เรียบร้อยครับปิดดิวไปได้ที่ราคา 900,000 ปอนด์นะ ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้เงินก้อนเข้ามาครับ และอุ่นเครื่องครับ ที่เราจะเลือกเนี่ยผมขอเลือกเป็นอันที่ European International นะครับผมที่ 1,50,000 ปอนด์นะ ถ้าเราได้แชมป์เนี่ยก็มีโอกาสที่ได้เงินถึง 1 ล้านปอนด์เลยนะ ก็มาเสริมทัพได้ดีฮะและก็ล่าสุดครับเจอนักเตะที่เรียกว่าไม่ได้เป็นดาวรุ่งครับ แต่ว่าเป็น free agent ครับที่ว่ามีทรงที่น่าสนใจนะคือทางด้านของทีโอชาริสซิงารัชครับชื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงเป็นชาวกรีซนะ ตัวนี้เนี่ยเล่น CDM ได้แล้วเราต้องการ CDM พอดี ถ้าได้มาฟรี และเอามาปั้นต่อผมว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้เสียหาย เดี๋ยวเราไปเจรจากันก่อนแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ แพงเกินไปไหม และจะสามารถเข้ามาอยู่กับทีมเราได้หรือเปล่า และก็เรียบร้อยครับ ปิดดีลทางด้านของซิงการัสเข้ามาได้ครับ กองกลางตัวรับชาวกรีซไปแอบส่องมาเนี่ย potential ถือว่าใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้น่าจะปั้นได้พอสมควรนะทุกคน ถือว่าเป็นของดีเลยนะ จะว่าไป แต่ผมเนี่ยอยากจะบอกเหลือเกินว่า ไอ้ผู้ช่วยของเราเนี่ย มึงไปหาเสื้อเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยกูหมั่นไส้เหลือเกิน <laughs> บั๊กไม่พักจริงๆอะโอ้นี่เกมจะครบปีแล้วนะ ยังไม่แก้ปัญหาการบั๊กนี้เลยฮะเอาล่ะครับ ผมก็เปิดตัวแล้วครับทางด้านของซิงการาสเป็นกองกลางตัวรับรูปร่างใหญ่นะครับ อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ออกไปในทางหนานะ ตัวนี้ก็น่าจะช่วยเล่นเกมรับให้เราได้ค่อนข้างดีเลยนะ และก็เซ็นฟรีด้วยครับ น่าจะเข้ามาเป็นนักเตะที่เรตติ้งสูงที่สุดในทีม เฮ้ย โอ้โห ของดีเลยนะ มาดูเรื่องของ status ต่างๆครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อยู่ในระดับกลางๆที่น่าจะพัฒนาได้ดีครับ และแน่นอนการรับของเราตัวนี้น่าจะเป็นตัวจริง ให้กับเราในซีซั่นนี้แน่นอนครับ และก็เดี๋ยวผมจะทำการ ไล่ scout ตัวนี้ออกครับเพราะว่าถือว่า status น้อยมากนะ และก็หา scout ตัวใหม่เข้ามา ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของเจนเซ่นแบทแมนนะตัวนี้ก็น่า จะดีนะตัวนี้น่าจะดีนะควรจัดไปครับเรียบร้อย 600,000อะไรครับผมเกมแรกในการอุ่นเครื่องครับถึงแม้ทีมจะยังไม่เต็มนะเดี๋ยวลองมาสัมผัสเกมอุ่นเครื่องก่อนละกันวันนี้เราจะได้เจอกับทางด้านของ BRLB นะก็เป็นชุด B ของ BRL ครับไม่ใช่ชุดหลักนะเจอชุดหลักไม่น่าจะไหวแต่ได้เป็นชุด B ครับผมคิดว่าเราน่าจะพอสูสีอยู่นะครับผมและก็หวังว่าทีมเราจะทำผลงานในเกมแรกได้ดีนะมาดูแผนการเล่นของ BRLB ก่อนครับก็เป็น 4-4-2 แบบแฟลตนะทุกคนก็มาแบบโบราณโบราณเลยฮะนักเตะของเขาก็ถือว่าเรตติ้งอยู่ราวๆ60 กลางๆถึงปลายๆนะเกมรุก 68 ครับ มิดฟิลด์ 69 แล้วก็เกมรับ 67 นั่นเอง แผนการเล่นนี่คือสาย counter attack เลยนะ ก็ฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการโต้กลับให้ดีครับเอาละครับ เดี๋ยวมาลุ้นฟอร์มการเล่นของ The Boy United ครับ นี่คือเกมแรกของ The Boy ครับ ก็หวังว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีครับ หลังจากที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็มีเสริมนักเตะเข้ามาครับ รวมถึงการดันดาวรุ่งขึ้นมาด้วยครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ในการเจอทีมต่างลีกครั้งแรกครับในการอุ่นเครื่องนะเอาละครับผมเกมจะเริ่มต้นจากฝั่ง BRL ก่อนครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นการอุ่นแข้งอุ่นขากันก่อนครับก่อนจะเปิดฤดูกาลวันนี้มาที่ฮันแล้วแทงช่องนี้อ้อมมาแล้วปาดต่อมาที่ทางด้านของเบิร์ดครับหยอดเข้ามาไคโลจังหวะนี้มงไม่ถึงบอลมันย้อนหลังครับ และปั๊มจังหวะที่2เป็นบอลของ The Boys The Boys ฝากมาสวยจังหวะนี้วีเวอร์เติมไปแล้วมาแชลหมุนขึ้นมาก่อนและตั้งกันใหม่ครับขวาเติมไปแล้วจังหวะนี้ของมาที่โคลังโก้โคลังโกจี้เข้าด้านในโคลังโกจี้เข้ามาฝากต่อที่ไคโรเอาไปใช้ตรงนี้จังหวะเสาแรกโอ้โหไม่เลือกไคโรด้วยนะฝากเข้ามาจังหวะนี้จะแทงตรงกลางให้ไคโรแล้วเสียบอลเลยจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเวลารับเนี่ยรับทั้งทีมแล้วทางด้านของ The Boys แล้วตัดมาได้วีเวอร์และแก้มาสวนกับมาแชลสวนกลับที่แมคโดนัลด์จังหวะนี้แมคโดนัลด์จี้เข้าด้านในฝากมาสวยส่งต่อให้ไคโรอ้อมหลังและไคโรจังหวะนี้แต่ว่ามุมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วบีบเร็วเลยจังหวะนี้บีบมาโอ้โห บีบมาดุมากฝากเข้าไปที่ซิการัส จับได้หนึ่งทีซิการัสกดขวาและจังหวะนี้พุ่งต้องชกทิ้งเอาไปก่อนโอ้โหหรือว่ายิงได้หนักแน่นพอสมควรลูกนี้ย้อนเล็กน้อยแมคโดนัลด์อย่างแก้ไม่ได้สวยครับฝากมาวีเวอร์คืนกลับมา เบิร์นข้ามฟากไปด้านขวาด้วยเลยครับถึงด้วยครับที่ฮันและก็หมดครึ่งแรกก่อนเลยครับโอ้เป็น The Boys กับทางด้านของ BRL ชุด B ครับก็สู้กันได้สนุกนะแต่ว่าเป็น The Boys ครับมีโอกาสจะจบสกอร์มากกว่าและก็ ถือว่าคุมเกมได้เยอะกว่าในเกมนี้เนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยครับครองบอลได้มากกว่าโอกาส BRL จบจริงๆยังไม่มีนะเรามีโอกาสยิง3ครั้งครับครองบอลมากกว่าด้วยแต่ว่าจ่ายบอลอาจจะยังไม่เฉียบเท่า BRL นะเพราะเขาเป็นทีมจากสเปนครับบอลเท้าสุดเท้าจะดีกว่าเราพอสมควรแมคโดนัลด์ฝากเข้ามาตรงกลางที่มาเชล มาแชลฝากไปแล้วจังหวะนี้ส่งต่อไปที่แมคโดนัลด์มาซ้ายสุดจังหวะนี้รอตรงกลางแล้วเติมเข้ามาไคโรจังหวะนี้ไคโรหูโถไม่ถึงนะมันแรงไปนิดเดียวเท่านั้นนะไม่งั้นนี่ได้เช็ดแน่นอน ข้ามฟากไปเลยครับฝั่งซ้ายแล้วมงต่อเข้ามาด้านในมาเชลเก็บได้มาเชลจังหวะนี้ติดเครื่องแล้วฝากเข้าตรงกลางมาสวยๆแล้วขวาเติมมาที่โคโกโลตัดเข้าด้านในแล้วซ้ายจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยโอ้โหโคลังโก้ถือว่าทำได้ดีมาก โอ้โคลังโก้ตรงนี้ตัดเข้าซ้ายแล้วถือว่าสวยงาม ยิงได้เฉียบมากแล้วก็เป็น 1-0 จากฝั่ง The Boys United แล้ว เอาเลยครับผมปลดล็อกประตูแรกได้สักทีนะครับในฤดูกาลนี้ฮัสซันจะกระชากหนีจังหวะนี้วีเวอร์กวาดไม่ถึงเอาแล้วบอลเปิดเข้ามาตรงกลางยิงติดเบลโดนี่แล้วจังหวะนี้เคลียร์มาโอ้โหเกือบไปจังหวะนี้จะโดนสวนกลับครับแล้วโจนฟีนี่ลงมาใหม่แล้วก็บางหยอดมาเสาแรกบันเทิงเลิกไส้แล้วยิงโอ้โหง่ายชัดๆโอ้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่แง่ความเข้าใจกันน้อยไปหน่อยครับออกมาช่วยเลยครับผมทางด้านของแบ็กซ้ายแล้วเซนเตอร์มันหายไปคนนะ และจังหวะประกบเนี่ยไม่มีใครประกบโอ้โหกองหน้าของ VAR แล้วโดนยัดเสาแรกไปแบบสวยงาม โอ้ถือว่าต้องแก้ไขกันเลยครับจังหวะความเข้าใจเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับกับทีมชุดเด็กดาวรุ่งนะและเปิดเข้าไปตรงกลางจังหวะนี้มงออกมาได้ครับและจังหวะที่2เก็บได้ที่แมคโดนัลด์ก็จบลงที่1-1ครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเกมแรกเจอทีมต่างลีกครั้งแรกเจอทีมจากสเปนแล้วก็ถือว่าเราเสมอมาได้ 1-1 เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับจริงๆแล้วควรจะชนะด้วยซ้ำถ้าเกิดจังหวะที่ผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะวันนี้เนี่ยไอ้เจ้าหนุ่มโคลังโก้เนี่ยก็ยิงไป1ประตูครับผมชอบเรียกผิดจริงๆแล้วเป็นโคโกโร่ <laughs> ชื่อมันคล้องๆกันไง มันชื่อว่าโคลังโก้ทุกคนเป็นปีกขวาที่ก็ถือว่าน่าสนใจแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของสัดส่วนที่เล็กไปหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดพัฒนาไปได้แบบเป็นตัวจี๊ดแต่ผมว่าจับยากเหมือนกันนะตัวนี้ และก็ล่าสุดครับเราได้ยื่นดีลไปสู่ขอวอลเกอร์วาต้ามาในตำแหน่งปีกนะครับผมของทีมชาติไอร์แลนด์แต่ว่าเป็นการขอยืม1ปีนะซึ่งแบรนดอน โรเจอร์ก็ตอบตกลงได้ไม่ยากครับโดยการแบ่งการจ่ายโดยที่เราจ่าย 45% และฝั่งเซลติกจะจ่าย 55% ก็ถือว่าฝั่งเซลติกใจดีนะก็ช่วยเราจ่ายค่าเหนื่อยมากกว่าเราด้วยซ้ำครับทุกคนเอาล่ะตัวนี้ถือว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับล่าสุดครับเอเรียตเบิร์นนะครับที่เราดันขึ้นมาเนี่ยฟอร์มถือว่าดีแล้วก็นักเตะมีทีมสนใจเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นโรม่าซัสซัวโรแล้วก็บาร์เซโลนาก็ต่างกันยื่นดิวเข้ามาไม่พักแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ขายตัวนี้เราใช้ยาวๆแน่นอนครับและก็ล่าสุดครับโลโก้วาต้าครับ น่าจะเข้ามาสู่ทีมโดยการยืมตัว1ปีนะตัวนี้เนี่ยเราให้ลงเป็นตัวจริงแน่นอนเพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะ ตกลงกับเซลติกไว้แล้วว่าจะให้น้องมี play time เยอะๆครับ และก็เอาจริงๆก็แอบหวังว่าจะเซ็นสัญญาหลังจากที่สิ้นสุดการยืมนะ แต่ว่าค่าตัวของน้องอยู่หลักประมาณสัก7-10 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะซื้อในปีนี้คงจะยากแล้วขอยืมตัวมาก่อนครับ อนาคตก็ไม่แน่นะ เรียบร้อยครับโรโกวาต้าครับ จากเซลติกครับสู่ The Boys United 12 เดือนนะ เนื่องจากกองหน้า ST ครับหรือว่าหน้าเป้าของเราตอนนี้มีเพียงแค่ไคโรคนเดียวนะ ไม่ได้อยากที่จะหาตัวมาทำให้น้องเนี่ยมี play time ลดน้อยลง ก็เลยคิดว่าอยากจะยืมตัวสักหนึ่งนักเตะครับที่น่าจะเอามา rotation กันได้ครับ แล้วก็อยู่ในเกรดที่ก็ค่อนข้างคล้ายกันครับ ชาลีแม็กนิวครับ เด็กดาวรุ่งจากแมนยูที่คิดว่าน้องน่าจะไม่ได้เล่นกับแมนยูอยู่แล้วนะครับผมในตำแหน่งตัวจริง เราก็ถือว่าใช้โอกาสนี้ในการยืมน้องเนี่ยมาเป็น rotation ให้กับทางด้านของไคโลนะ ซึ่งชาลีแม็กนิวนะครับผมก็เราก็กะเอามา scout form ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันเข้าไม้เข้ามือสามารถที่จะยืนระยะให้กับทีมได้ อนาคตก็อาจจะได้เซ็นเข้ามา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขอยืมเข้ามาเติม squad depth สำหรับกองหน้าเราก่อนและกันสำหรับชาลีแม็กนิวนะ เป็นการขอยืมเฉยๆครับ 1 ปีเต็มครับ ไม่ได้มี option ซื้อขาดแต่อย่างใดฮะ ค่าเหนื่อยของแม็กนิวเนี่ยถือว่าสูงนะสำหรับเด็กดาวรุ่งนะครับ 15,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ว่าจะแบ่งจ่ายกับแมนยูเนี่ยผมคิดว่าไม่อยากให้เกิน 5,000 นะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะยากครับทุกคน อาจจะขอสักประมาณ 45 กับ 55 ก่อนละกัน เอาเลยครับผมแมนยูยอมนะก็ถือว่าอยู่ในขอบข่ายที่เรารับได้ครับสำหรับค่าเหนื่อย 6,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็จัดไปครับสำหรับกองหน้าอย่างชาลีแม็กนิวก็น่าจะเข้ามาเติมให้กับกองหน้าเราอีกหนึ่งรายครับ เกมอุ่นเครื่องเกมที่ 2 กับ FC ลอเรียนครับแน่นอนว่าการเจออุ่นเครื่องก็จะไล่ระดับความเก่งขึ้นไปเรื่อยครับซึ่งในเกมนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะลอเรียนได้ครับโดยผลในเกมนี้ออกมาก็คือเราแพ้0-1ครับและประตูที่เกิดขึ้นของลอเรียนในเกมนี้ 1 ลูกครับเกิดจากการยิงไกลครับของปีกซ้ายแล้วซัดจังหวะนี้ถือว่าสวยงามมากครับจังหวะนี้ก็ถูกโยนโด่งข้ามลายมานะครับตั้งแต่กองกลางฝากด้วยทางด้านของบูติครับแล้วก็ยิงจังหวะนี้สวยงามจัดๆเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นและก็เป็นผลที่จบด้วย1-0นั่นเองแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากการอุ่นเครื่องมา2เกมคือความฟิตของนักเตะเราครับค่อนข้างมีปัญหานะกับนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนที่ก็ต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายยังไม่พร้อมที่จะสู้ศึกทุกเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยการดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเยอะๆเพื่อมาสับเปลี่ยนเนี่ยก็ถือว่าสำคัญนะและการเซ็นนักเตะระดับอายุ 24-25 เข้ามาที่พร้อมใช้งานแล้วเนี่ยมาประคองทีมก็ถือว่าสำคัญด้วยเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน part ต่อไปเราจะมาหานักเตะที่เอามาใช้งานได้เลยครับและก็บวกกับนักเตะดาวรุ่งที่รอวันปั้นนะครับผมในอนาคตให้เก่งกาจขึ้นรวมถึง scout ที่เราส่งไป3คนนะครับผมจะส่งดาวรุ่งใน academy เข้ามาก็หวังว่าจะได้นักเตะดีๆเข้ามาต่อนะครับใครชอบ The Boy United อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกันนะครับผมบ๊ายบาย